เดี๋ยวผมต้องทดสอบวิทยุเทปเครื่องเสียงต่างๆให้ลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดลำปางนะเพราะฉะนั้นต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนจริงๆแล้วเซลล์ทุกท่านก็ทำแบบนี้แหละครับเราอยากให้ลูกค้ารู้เบื้องหลังว่าทุกคันของเรานะครับก็ตรวจสอบไม่ใช่ว่าเราจะขายอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นพวงมาลัยเนี่ย ผมก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามันตรงมันเอียงหรือเปล่านะ สวัสดีครับทุกคนครับผมนัดอีซูซุนะครับวันนี้ผมจะส่งมอบรถคันนี้นะฮะ จะให้เจ้าหน้าที่เอารถไปส่งที่จังหวัดลำปางนะครับเป็นลูกค้าที่ใช้ในธุรกิจเป็นพวกแคบหมูนะ คันนี้เป็นตู้ขนาดสองบานขนาดความสูงของตู้สองเมตรสองความยาวสามเมตรสามสิบนะไม่ได้ทำอะไรกับช่วงล่างเลยนะครับเพราะว่าคันนี้บรรทุกได้ประมาณสองตันครึ่งได้แน่ๆนะครับเพราะว่าลูกค้าเน้นบรรทุกเยอะๆนะฮะจำนวนเยอะๆแล้วก็ป้องกันแดดฝนได้นะครับเพราะว่าต้องการใส่ตู้เป็นตู้แบบมาตรฐานแบบนี้เลยนะก็เลยจัดให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ smoother หรือเกียร์ออโต้นะฮะใช้เงินดาวน์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับท่านก็สามารถออกรถได้แบบนี้เลยพร้อมตู้พร้อมจดทะเบียนเอาแปลว่าหากใครสนใจก็โทรเข้ามาถามรายละเอียดที่ผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงนี้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อัปเดตราคาณวันที่ท่านซื้อแล้วกันเรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะดูในภาพรวมของตู้นะครับว่าเอาเป็นบรรทุกแบบไหนลักษณะตู้เป็นแบบไหนอะไรนี่ครับผมขอตรวจรถลูกค้าเรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำการส่งมอบรถให้กับเจ้าหน้าที่เอาไปส่งนะครับซื้อคณะอีซูซุส่งมอบทั่วประเทศนะแล้วก็เซ็นสัญญาทั่วประเทศแต่รถทุกคันรับประกันห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเลือกเข้าสู่บริการในจังหวัดที่ท่านซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าอีซูซุ ที่รับรถ เอ็น แอล อาร์ แบบนี้นะครับมีที่ไหนส่วนมากต่างจังหวัดมีหมดแหละครับเข้าสู่บริการที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ